ในเวิร์กช็อปนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะสอนวิธีการเอาตัวละครที่อยู่ในโปรแกรม POSER นะครับ หรือว่าโมเดลที่เราคิดว่าเราน่าจะเอาไปใช้ในการทำแอนิเมชันในโปรแกรมอื่นๆต่อไปนะครับ อย่างเช่น ทรี ดี Max หรือว่า Maya วิธีการนั้นไม่ยากเลยครับ เราจะเริ่มจากเลือกตัวละครที่ที่เราคิดว่าเหมาะสมนะครับ เลือกมาตัวหนึ่ง ในที่นี้ครับ อาจารย์เลือกตัวตัวนี้นะครับ กดโอเค เท่าที่ดูแล้วนะครับ ตัวละครตัวนี้มีลักษณะคล้ายเคียงกับ ตัวแบบที่อาจารย์ต้องการใช้มากที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะมีลักษณะท่ากางแขนนะครับ กางแขนแล้วก็กางขาพอเหมาะ แล้วก็ตัวสัดส่วนของกล้ามเนื้อนะครับ มีความเหมาะสมพอดีนะครับ ไม่ไม่ได้มากเกินไป แล้วก็ไม่ได้เรียบจนเกินไปนะครับ มีลักษณะเป็นผู้ชาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้หลังจากที่เราตรวจสอบลักษณะของโมเดลเรียบร้อยนะครับ วิธีการนำออกไป เราก็มาที่ไฟล์นะครับ ในการเอาออกไปนะครับ จะมีอยู่ สอง ไฟล์ด้วยกันที่สามารถทำได้ในโปรแกรม ทรี ดี Max หรือว่าโปรแกรม Maya ส่วนโปรแกรมอื่นๆนั้นก็ลองไปดูนะครับ อย่างเช่น Lightwave ก็จะใช้นามสกุลนี้ แต่ว่านามสกุลที่มาตรฐานที่สุดเนี่ยก็คือ Wavefront นะครับ โอ บี เจ นั่นเอง เดี๋ยวก่อนอื่น เดี๋ยวเราจะลอง Export แบบ โอ บี เจ ก่อนนะครับ Export แล้วก็ตรงนี้ให้กดโอเค กดโอเคนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ถ้าในส่วนไหนที่คลิกเครื่องหมายถูกอยู่นะครับ ให้คลิกออกนะครับ เลือกแค่ตัว Weight Body Part ตัวนี้นะครับ เพราะว่าอาจารย์เคยทดลองแล้วว่า คลิกการคลิกเครื่องหมายถูกตัวอื่นนะครับ มันจะแยกชิ้นส่วนของตัวโมเดล อย่างเช่นหน้าอกก็เป็นอีกชิ้นหนึ่ง กล้ามบนก็เป็นอีกชิ้นหนึ่ง แขนก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเวลาเราเอาไปใช้จริงๆเนี่ย มันจะทำไม่ได้นะครับ มันจะค่อนข้างยุ่งยากในการ setup นี้ให้เราคลิกอันเดียว แล้วก็กดโอเค ตั้งชื่อไฟล์นะครับ แล้วให้ลองเปิดโปรแกรม ทรี ดี Max ขึ้นมานะครับ มาที่ไฟล์ แล้วก็ Import Import จะมีอยู่ สาม ตัวนะครับ เรามาเลือก Import ตัวแรกนะครับ เลือก Man นะครับ โอเค มันจะมาเป็นชิ้นเดียวแบบนี้นะครับ แล้วเรากด All แล้วก็ Import อันนี้เราเลือก Don't Bother แล้วก็สั่ง Skip Close ไปเลยนะครับ มันก็จะเข้ามาแบบนี้ ทีนี้เราทำการ ขยายให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะว่าโมเดลที่เข้ามานั้นค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึง พอขยายใหญ่ขึ้นนะครับ มันจะเป็นชิ้นเดียวกัน ตรงนี้แหละครับ วิธีการแก้คือมาที่ตัว modify แล้วก็มาที่ element นะครับ คลิกพื้นแล้วก็ลบทิ้งเลย ตอนนี้เราก็ได้โมเดลแล้วนะครับ ซึ่งลักษณะของเส้นก็ค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าโดยโครงสร้างหรือว่าโดยสัดส่วนแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเป๊ะนะครับ เอาละครับ เดี๋ยว ช่วงต่อไป เดี๋ยวอาจารย์จะพาลบเส้นที่ไม่จำเป็นนะครับ เพื่อที่จะเอาโมเดลให้ มีความละเอียด นะครับ น้อยที่สุดแต่ว่ายังคงโครงร่าง หรือว่าโครงสร้างขององค์ประกอบของคนอยู่นะครับ ตามที่เราต้องการ ให้เราคลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก convert to poly จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเพื่อความสะดวกนะครับ กด M ขึ้นมา เราจะใส่ material ที่ดูง่ายๆนะครับ อ่า material ที่เขามีให้เนี่ยค่อนข้างที่จะเต็ม เดี๋ยวอาจารย์จะพา เลือกมาสักชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการ เลือกมาชิ้นหนึ่ง แล้วก็ปิดตรงนี้นะครับ reset map กด yes นะครับ แล้วทำการ assign ลงไป จะทำให้ตัวโมเดลดูง่ายนะครับ ส่วน texture นั้นเราค่อยไปทำ ใหม่อีกทีหนึ่งในโปรแกรม ทรี ดี Max นี่แหละฮะ แล้วก็โดยใช้ Photoshop เข้ามาช่วยอีกทีหนึ่ง ในการลบนะครับ เราเลือกหลังจากที่เราเลือกเป็น polygon เสร็จเนี่ย เรามาเลือกที่ Edge นะฮะ อ่า คลิกในส่วนของลำดับเส้นที่ ที่ไม่ไม่มีความสำคัญ หรือว่าที่ค่อนข้างที่จะ อ่า เป็นตัวช่วยในการให้มัน smooth เฉยๆแต่ว่าไม่ได้เป็นโครงสร้างหลักนะครับ เลือกตรงนั้นแล้วก็มาที่ loop นะครับ กด Ctrl เลือกอีกแนวหนึ่ง loop ส่วนในที่เลือกไม่ติดแล้วก็ลอง เลือกดูนะครับ ส่วนข้างหลังเรามาดูนะครับว่า เส้นนั้นมาอยู่ตรงไหนอ่าอยู่ตรงนี้นะครับ เรากด ลบไปเลยนะครับ วิธีการก็คือเรากด ตัว เดี๋ยวนะฮะ เมื่อกี้พอพอมีการเปลี่ยนค่ามันก็เลยค่อนข้างที่จะเพี้ยน อ่ะตัวนี้เพื่อเพื่อไม่งง เดี๋ยวเราจะลองตัวใหม่นะฮะ ลองเข้ามาใหม่ Import เข้ามานะครับ แล้วก็ขยายให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็เลือก element ลบพื้นทิ้ง convert เป็น polygon แล้วก็เราลอง assign material ลงไปใหม่นะครับ เลือกหนึ่งเส้นแล้วก็ loop นะครับ กด Shift กด Control นะครับ เลือก loop กด Control เลือกอีกแนวหนึ่งแล้วก็ loop นะครับ วิธีการลบกดมาที่ remove ก็ได้นะครับ remove ตรงนี้นะฮะ remove เส้นนั้นจะหายไป เส้นแนวนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาเลือก loop กด remove นะครับ เราจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ในขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมควร แล้วก็ค่อนข้างละเอียด อลองผิดลองถูกอยู่พอสมควรนะครับสำหรับเส้นที่ที่เราลบบางครั้งอาจจะสงสัยว่าเส้นไหนมีความสำคัญหรือว่าเส้นไหนไม่มีความสำคัญเราลองลบไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรู้เองว่า เอ๊ะเส้นนั้นมันมันมีผลกระทบต่อโครงสร้างหลัก ถ้ามีผลเราก็ Ctrl Z กลับนะครับ แต่การ Ctrl Z กลับเองเนี่ยบางครั้งมันก็ทำให้ตัวโมเดลผิดพลาดเช่นเดียวกันนะครับ อย่างอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์ลบแล้วมันมันเกิดดำๆเป็นจุดๆต่างๆ อันนั้นคือเป็นการ error ของโปรแกรมนะครับ ถ้าหากเราขยันแล้วก็ลองเอาเข้ามาใหม่ ตรงนี้นะครับ เราจะทำการเซฟเป็นระยะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ตัวโมเดลของเรานะครับเป็น เป็นรูปดำๆ ถ้าหากดำๆเราก็เปิดไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นไฟล์เดิมที่เราเคยทำไว้แล้วนะครับตอนนี้ข้อเสียของของเรานะฮะ ตอนนี้ก็คืออ่าอยากให้เห็นนิดนึงนะครับว่าเวลาเรา remove เนี่ย สิ่งที่มันตามมาก็คือจุดที่มันเคยปรากฏอยู่บนบนเส้นนะครับ แล้วก็แล้วเราลบเส้นออกเนี่ย จุดนั้นจะยังอยู่ อันนี้คือข้อข้อเสียของการ remove นะครับ แต่ว่ามันจะมีวิธีการหนึ่งที่อ่าอยากให้เห็นเหมือนกันนะครับ โดยการกด Control แล้วก็ backspace นะครับ อันนี้จะจะช่วยให้ตัวเส้นเองนั้นหายไปด้วยนะครับอลองลองดูอีกทีนึงนะฮะ เห็นไหมฮะ อ่า ดูตรงนี้นะครับ อาจารย์จะเลือกมาเส้นหนึ่งแล้วก็กด loop แล้วก็กด Control Backspace นะครับ จุดบริเวณนั้นจะหายไปด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ อ่า อันนี้คือปัญหาที่เราจะต้องเจอในการ ในการทำงานอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะลองตัวนี้จะทำ ทำการใช้คำสั่ง Control Backspace เพื่อที่จะไม่ให้มีจุดนะครับ แล้วก็เราไม่ต้องกลับมาลบจุดใหม่ซ้ำๆ เรา เราลบครั้งเดียวแล้วก็ไม่ต้องมาลบจุด อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เสียเวลา สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมันจะเป็นปัญหานะครับที่ ที่เราไม่เคยคิดมาก่อนว่ามัน มันจะเกิดขึ้น แต่ว่าพอมันเกิดขึ้นเสร็จเนี่ย ถ้าเรารู้จักวิธีการแก้นะครับ ก็ถือว่า เราได้รู้กระบวนการในการปรับเปลี่ยน แล้วก็กลยุทธ์วิธีการแก้ไข ถ้าในโอกาสหน้านะครับ โมเดลหรือว่าโจทย์มันอาจจะต่างกัน แต่ถ้าเราเจอปัญหาแบบนี้นะครับ วิธีการแก้ไขให้ลองคิดถึงโจทย์ หรือว่าปัญหาที่เรา ได้เรียนจาก เวิร์กช็อปตัวนี้นะครับ เริ่มจากเลือกเส้น เอท นะครับ กด Ctrl แล้วก็ Backspace นะครับ Ctrl Backspace จำไว้เสมอนะครับว่า ตัวเส้นที่เราลบนั้นจะต้องไม่กระทบต่อโครงสร้างหลักของโมเดล ความ smooth อาจจะน้อยไปแต่ว่า อย่าให้กระทบนะครับ อย่าให้กระทบสำหรับตัวโครงสร้างหลัก โจทย์ของเราคือเราต้องการที่จะเคลียร์เส้นให้ ให้โมเดลของเรานะครับ มีเส้นน้อยที่สุด โอเค กด Ctrl Backspace นะครับ เส้นนี้ก็จะหายไป แล้วก็ในส่วนของลึกเข้ามาอีกนะครับ เราจะเลือกลบเส้นในแนวนี้ ตอนนี้เส้นเราค่อนข้างน้อยลงนะครับ ในส่วนของเส้นตรงกลางเนี่ยห้ามลบนะครับ เส้นที่อยู่ประกบข้างเนี่ยลบได้ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดรวมเส้นนะครับ เราก็ไม่ควรลบนะครับ เรามาลบอีกเส้นหนึ่งโอเค เส้นนี้ลบได้นะครับ แล้วก็เส้นนี้น่าจะลบได้ ลองเลือกดูก่อนนะครับ ส่วนความโค้งมนหรือว่าความ smooth นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ปัญหากันอีกทีหนึ่งในตอนที่โมเดลเราเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งการทำให้ smooth นั้นไม่ได้ยากเลยนะครับ แต่การทำให้ไม่ smooth เนี่ยยากกว่านะครับสำหรับโปรแกรม ทรี ดี Max โดยเอาตัวโมเดลเข้ามา เส้นนี้นะครับ ไม่น่าจะได้ใช้ประโยชน์ อันนี้ก็ไม่น่าจะได้ใช้ประโยชน์นะครับ อย่าลืมเซฟเป็นระยะนะครับ เพราะว่า เส้นของโมเดลยังยังเยอะอยู่ แล้วก็มันอาจจะมีการแฮงก์ของเครื่องก็ได้นะครับ อันนี้เป็นที่มานะครับว่าทำไมเราต้องเอาโมเดลที่มีความสวยอยู่แล้วนะครับ มาลบ เส้นออก ในเมื่อการลบเส้นนั้นก็ ทำได้ยาก แล้วก็ มันก็ไม่ได้สวยงาม เท่ากับตัวจริงที่เราเข้ามานะครับ เหตุผลนี้นะครับ มันเป็นตัวที่ สามารถช่วยให้เรานะครับ ไม่ต้องมาคิดวิตกกับเส้น ที่เราลบทิ้งได้ ก็คือว่าเวลามีเส้นเยอะนะครับ มันจะทำให้เครื่องอืด แล้วก็ บางครั้งเนี่ยเวลาเราเอาตัวละครมาอยู่รวมกันสัก สามถึงห้า ตัวนะครับ อันนี้จะแฮงก์ หมายถึงเครื่องนั้นจะทำงานค่อนข้างที่จะหนัก แล้วก็ถ้า ซี พี ยู หรือว่าแรมไม่พอนะครับ ก็จะทำให้แฮงก์ แล้วก็ บางครั้งนะครับ ลักษณะไฟล์บางไฟล์นั้นไม่สามารถเปิดได้ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ามันมันค่อนข้างที่จะหนัก จริงๆในส่วนของตัวโมเดลนะครับ เราสามารถที่จะลบครึ่งหนึ่ง นะครับ ทิ้งก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราทำการ์ตูนเนี่ย ครึ่งหนึ่งนั้นเราจะ อ่า symmetry มาหรือว่า ก๊อปมาถ่ายโอนข้อมูลมานะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะลองเลือก ข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ลบทิ้ง เส้นกลางที่อาจารย์ห้ามลบนะครับ ข้อดีของเขาคือว่าเราเอามากั้น ไม่ให้เขากินพื้นที่เข้าไปในส่วนของอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ของโมเดลครึ่งหนึ่ง ก็จะทำให้การแบ่งครึ่งนั้นง่ายขึ้น แบบนี้นะครับ การที่การ์ตูน กางแขนนะครับ กางแขนกางขาเนี่ย ในส่วนของเส้นที่เรายังไม่ลบนะครับ ก็ ต้องดูเส้นกลางให้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะมีโพลีกอนที่ เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แฝงอยู่ยัง ยังไม่ได้เป็นชิ้นใหญ่นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ทำการลบเส้น เอ่อไม่หมดก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาลบอีกทีหนึ่งก็ได้ หลังจากที่เรา ลบเส้นทั้งหมดเสร็จ แต่ว่าโดยโครงสร้างแล้วเนี่ย ถ้ากรณีที่เรารู้ว่า ในส่วนไหนที่ เป็นครึ่งหนึ่งนะครับ เวลาเราลบเส้นนั้นเราลบแค่ส่วน ครึ่งนะครับ เราไม่ต้องไป เลือกจนมันรอบ ตัวโมเดลของเรา มันก็จะช่วยให้การทำงานนะครับ สะดวกแล้วก็รวดเร็วขึ้น ในส่วนนี้เดี๋ยวอาจารย์ขอเซฟก่อนนะครับ เซฟเป็นระยะนะครับ อันนี้มันถูก นั่นไปนะครับ วิธีการปิด เราก็เลือก เส้นบริเวณนั้น แล้วก็มาที่ แคปนะครับ อ่าแต่ว่ามันปิด ค่อนข้างที่จะ รู้สึกว่ามันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ถ้างั้นลบไปเลยครับ ไม่มีปัญหา เราค่อยมาแก้ทีหลังเอา โอเค ในส่วนต่อไปนะครับ เราก็มาลบเส้นต่อ อย่างเช่นตัวสะดือเนี่ย เส้นค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ เราสามารถเลือกได้เยอะมากนะครับ เลือกที่จะลบได้เยอะมาก หลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมเราไม่ปั้นโมเดลตัวใหม่เลยนะครับ มันมีจริงๆปั้นใหม่ก็ก็สวยนะครับ แล้วก็ง่ายง่ายกว่านี้ แต่ว่าวิธีการในการขึ้นรูป ที่จะได้กล้ามเนื้อที่ถูกสัดส่วนนั้น เราต้องมีความเชี่ยวชาญพอสมควร POSER จะเป็นวิธีการลัดเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เป็นวิธีการปั้นโมเดล เป็นแค่ ตัวที่จะเข้ามาช่วยให้ลักษณะของงานมีความสมจริงมากยิ่งขึ้น แต่ว่าการนำมาใช้นั้นจะต้องมีการประยุกต์ พอสมควรนะครับ เพื่อให้เกิดความ คล่องตัวในการใช้งาน ไม่ใช่ว่าเอามาใช้แต่ว่าไม่ดูลักษณะของสัดส่วน ศักยภาพของเครื่องของเรานะครับ การนำมาใช้นั้นก็อาจจะทำให้ไม่ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ เข้ามาแล้วแฮงก์แล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายในการทำงาน ด้านแอนิเมชันไปเลยนะครับ แต่ถ้าเรารู้วิธีการนะครับ ก็เป็นช่องทางหนึ่งอย่างเช่น ถ้าเผื่อมีงานด่วนงานเร่งรีบเข้ามานะครับ ที่ อาจจะต้องอาศัยลักษณะสัดส่วนคนที่เหมือนจริง แล้ว เราไม่มีความคล่องตัวในเรื่องของ Anatomy นะครับ เราก็สามารถใช้ตัว POSER เองเนี่ยมาเป็นแบบในการปั้นก็ได้ หรือว่า เอามาใช้ด้วยวิธีการลบเส้นแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเครื่องไหนที่ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ เรื่องการลบเส้นนั้นบางครั้งไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าถ้าเครื่องเราสามารถที่จะรับรอง โมเดลหลายๆตัวนะครับ ที่มีเส้นเยอะๆได้ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ตอนนี้อาจารย์ใช้โน้ตบุ๊กนะครับในการ ในการบันทึก วิดีโอสอนตัวนี้ ก็จะมีปัญหาเรื่องของการ รับขนาดของไฟล์พอสมควรนะครับ ซึ่งตัวโน้ตบุ๊กเองเนี่ยเขาก็ มีข้อจำกัดในเรื่องของการระบาย แล้วก็การทำงานที่หนักๆเนี่ยการระบายความร้อนอาจจะ ทำได้ไม่ดีเท่ากับ พี ซี นะฮะแล้วก็ลักษณะของสเปคเครื่องที่ ไม่สูงมากนะครับ เพราะว่าถ้าสูงมากเนี่ยก็ส่งผลให้ราคาโน้ตบุ๊กนั้นค่อนข้างที่จะสูงตาม แต่ถ้าเป็น พี ซี นะครับ ซึ่งเป็นราคาเดียวกันกับโน้ตบุ๊กเนี่ยก็ จะได้แรงแล้วก็มีความใหญ่ มีความแรงมากกว่านะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็นิยมใช้ พี ซี กันนะครับในการทำงาน ทางด้าน ซี จี ในส่วนของตรงนี้ที่มันถูกลบไปนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมา หาวิธีการปิด เนื่องจาก ตัวเส้นนั้นค่อนข้างที่จะงงนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เลือกตัวนี้ เมิดเข้ากับตัวนี้นะครับ มาที่ สองอันแล้วก็มาที่ Collapse นะครับ Collapse อันนี้อาจารย์เอาเข้ากับตรงนี้ Collapse แล้วก็ถ้าเราเลือกแบบ border นะครับ มันจะเลือกให้บริเวณนี้ แต่ถ้ายังไม่ไม่เลือกให้เรา เราลองมาดูจุด ที่อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า แสดงว่าจุดไม่ติดกัน ก็แสดงว่ามีจุดที่แฝงอยู่ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาแบบนี้นะครับ ต้องเรียนรู้ไว้นะครับ เลือกจุด ที่อยู่ที่เดียวกันแต่ว่าไม่ติดกันนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ลากเมาส์ผ่านแล้วก็ทำการ อ่า มาที่ คำสั่ง collapse นะครับ ตัวนี้เช่นเดียวกันน่าจะ เป็นที่สงสัยนะครับ อ่า ช่วงนี้ทำให้หมดเลยนะฮะ collapse แล้วก็ลองเลือกแบบ border โอเค มันจะเลือกตรงนี้ให้แล้วลองแคปนะครับ เขาก็จะปิดให้เรานะฮะ แต่ในส่วนข้างในนี้ ก็ยังงงๆอยู่นะครับว่ามันมีผลกับ ชิ้นนี้ได้อย่างไร แล้วก็ หรือลบทิ้งก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาแก้กันทีหลัง หลังจากที่ มีข้อชัดเจนมากกว่านี้นะครับ ว่าเอ๊ะตรงนี้มันเกิด เกิดจากอะไรแล้วก็ มันจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ โอเค ในการลบเส้นเราก็ลบไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีเวลานั่งทั้งวันก็คงจะไม่ค่อนข้าง ซีเรียสขนาดนี้นะฮะ แต่ว่าด้วยด้วย การบันทึกสอนผ่านวิดีโอนะครับ มันก็จะมีความ เกี่ยวพันกับเวลา เพราะฉะนั้น อาจจะลบผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ซึ่งไม่มีเวลาในการมานั่ง ลองผิดลองถูกนะครับ มันก็จะ ทำให้หลายคนสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมเส้นนี้อาจารย์ลบไป ซึ่งบางครั้งอาจจะเกิดข้อผิดพลาดนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ แต่นี้จะให้เห็นแค่เป็นหลักการคร่าวๆนะครับ ส่วนความสวยงามหรือว่าความละเอียด รายละเอียดตรงนั้นเนี่ย เราจะต้องไปดูเองในการทำงานจริงๆของพวกเรานะครับ เพราะว่า โดยตัวของอาจารย์เองก็จะมีข้อจำกัดเรื่องของเวลาในการสอนนะครับ อันนี้แค่เป็นไกด์รูปแบบ เฉยๆนะครับ เอาละครับ ในส่วนของตัวการที่จะทำให้โมเดลมีลักษณะเส้นน้อยลงนะครับ วิธีการต่างๆก็มีแค่นี้ นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนั้นเราค่อยไป ค่อยๆลบไป ในเวิร์กช็อปหน้าเรามาดูวิธีการต่อ แล้วก็วิธีการทำให้ตัวโมเดลกลับมา smooth เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเวิร์กช็อปนี้เดี๋ยวอาจารย์ขอจบเพียงแค่นี้ แล้วก็ขอเวลาไป ลบเส้นให้ ลดน้อยลงมากที่สุดก่อนนะครับ